สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นเลิกงามยามดีเลยที่จะได้หนึ่งหนึ่งกับโอ๊ตท่าทรายเม็ดละ500 บาทท่านผู้ชม คือแบบมันข้างอะไรไม่รู้อ่ะมันแบบถูกหวยลอตเตอรี่แจ็คพอตมั้งแบบตอนเนี้ยแบบเงินมันกองมากอ่ะมันบอกมันอยากเจอผมมันท้าผมหลายรอบนะเม็ดละ500เปล่าเม็ดละ500เปล่าคือแบบผมไม่ไหวแล้วเนี่ยมันมารอผมใน Discord แล้วตอนเนี้ยคือแบบไม่ไหวแล้วว่ะเดี๋ยวผมเปิดไมค์ไปคุยกับมันเลยนะไม่ต้องเสียเวลาละ ฮัลโหลมึงมาดิวะ
มึงก็มาว่ะไอ้เหี้ย
มันกูกลัวเม็ดละ500นะ
เออมึงก็มาว่ะเมละ 500 นะ
มาเลยมาเลยมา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 
มากูไม่
กูโอนจริงด้วยครับกูโดนโอนจริงอ่ะมา
มึงมีตังค์หรือเปล่าไอ้เหี้ยกูอะมี
กูมีเหมือนกันกูมีเหมือนกัน
กูมีเยอะๆอ่ะเต็ม in the pocket อ่ะ in my wallet อ่ะ
แล้ว
พร้อมจะจ่ายเสมออ่ะสรุปเมละเท่าไหร่1,000หรือ 500
เหมือนกูกลัว กูเหมือนกันกูเหมือนกัน ฮะมึงอยากโดนกี่ลูก
มึงจะเอา1,000 หรือ 500ฮะกูถาม
กูจัดได้เสมอ ฮะเอาลูกก็500ดีกว่า
เอามาว่ะ
จะได้งามๆโอเคไหม
มาเลยมาเลยมาเลยไม่พูดเยอะ
ได้
ก็มึงก็มาว่ะ
ไหนกูขอดูทีมกระโปงของมึงดิ รั่วเลยทีมอะไรปัญญาอ่อนโฟเรนเวียสเหรอโฟเรนเวียสเหรอโอ้โหรั่วเลยเหมือนกูหวั่น
เฮ้ย กูก็จะดูทีมกระโปรงของมึงเหมือนกันว่ะ โอ้ยเหี้ยทีมมึงแม่งกระโปรงกูอีก
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมโง่โง่มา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 
กระจอกเอ้ยจะตัวเก่าตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่า
มาเหมือนกูกลัวเหมือนกูกลัวกูไม่กลัวอยู่แล้วกูไม่กลัวอยู่แล้ว
คุณ ตาคุณยายอ่ะ
เอ้ยอะไรอ่ะเสียงมึงเป็นไรอ่ะแตกจังเลยเฮ้ย ฮะ บ้าเปล่ากูไม่เคยหวั่นอยู่แล้วมึงมาว่ะกูใส่เลยตอนเนี้ยเข้าใจอ่ะกูไม่หยุดไม่หย่อนอ่ะกูได้หมด
กูก็ใส่ได้เหมือนกันนะมึงเหมือนมึงก็เนี่ยแหละเดี๋ยวมึงก็ตายอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละกูพร้อมอ่ะกู
รู้สึกตัวอีกทีมึงก็ได้แบบมีน้ำมะพร้าวราดหน้าแล้วอ่ะ
คือมึงห้าวเหรอกูเห็นมึงทักมาหลายรอบแล้วเรื่องเนี้ยตั้งแต่ในไลฟ์แล้วนะนี่เลยเดี๋ยวมึงโดนเลย
เอามาว่ะ กู อะไรอ่ะอะไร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 
เหมือนกูกลัวมึงมามึงมา
ไปนู่นเลยไป
ไปไหน
เนี่ยฟอร์เรนไว้อ่ะ
นี่
ฟอร์เรนเบียร์อ่ะ
อะไรมึงมึงบ้าเปล่ากูใส่เต็มอยู่แล้วนะ
มากูใส่เต็มเสมอนี่
นี่ไง
เหี้ยดูมันเตะกูละ
ใจเย็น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 
aggressive aggression
มึงข้างกูข้างอ่ะเอาดิ
มึงก็มาว่ะไอ้สัตว์อย่าให้แกล้งบ้าเดี๋ยวกูบ้าจริงมึงจะฆ่ากูจริงด้วย
แกงบ้าไง รั่วเลย
ไม่เลย ทำเลย
ฮะ
ไม่เล่า
อะไรมึงยิงงั้นไม่เข้าอยู่แล้วเว้ย นี่อ่ะกูไปแล้วไปแล้ว
มึงไปไหนไอ้เถ่าขาปูเอ้ย เหี้ย
ฮะ
มึงจะผ่านพี่ล่ากูไปได้ไง กูถามดิ
นี่ไง
กูมาว่ะ
เฮ้ย
นู่นอะ คิว
ชิวอะไรเฮ้ยกูไม่หวั่นอยู่แล้วเว้ย
นี้ไง
ใส่อะ นี่อ่ะ หลังห้า กูอะไรวะหลังห้ามึงมาเหรอ
ทำไม
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นแม่งโดนอยู่แล้วมันโดนเราอยู่แล้วเว้ยนะรู้อยู่
กู เป็นโง่
รู้อยู่รู้อยู่
เอ้ยกระสอบทรายเดี๋ยวกูส่งมึงกลับดาวแอสไซพีเมอร์เนี่ยลืมมึงไปเลยอ่ะ
นี่ไงมึงทักทายไปก่อนเว้ย
จอก
ทักทายไปก่อน เหมือนกูหวั่นอ่ะกูเกมลุก 1ขีดด้วย
มึงหวั่นอยู่แล้ว
ไม่หวั่นไม่หวั่นไม่เคยหวั่นไม่เคยหวั่นไหวอะไรเลยดิสกายซาวิโชอ่ะ
มึง ก็ยิงกูเลยอ่ะ
มากูยิงอยู่แล้วเว้ยไม่ต้องห่วงนะมึงไม่ต้องห่วงเลยโอ๊ตมึงไม่ต้องห่วงเลย
นี่ดินี่คำพูด
กูได้ลั่นอยู่แล้วเว้ยเข้าใจฮะคือแบบกูเต็มระบบแน่นอนเว้ยโอ๊ตท่าทรายกูจัดเต็มแน่นอนอ่ะ
มาว่ะ
ซัดเต็มแบบเพลงริวเอ็กเข้าใจฮะ
มึงก็มาเลยมาว่ะกูพร้อมเสมอไอ้กระจอกเอ้ย
นี่ไงกูเปิดเลย corner kick อ่ะ
นี่
นี่ไง
สวน
กูพร้อมลั่นอ่ะกูไม่เคยหวั่นอยู่แล้วมา
แล้วมึงวิ่งแข่งวิ่งแข่งดิโง่วิ่งแข่ง
มีกูแข่งอยู่นี่ไงมึงหลอนอะไรอะฮะมึงบ้าเปล่า
ไอ้เหี้ย
นี่ไง
ไหม
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นอะไร
อะไรมึงนี่ไงมึงเห็นเปล่า แล้วมึงเห็นเปล่ามึงเห็นเปล่าโอ้โห
ไม่เห็นน่ะไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น นี่ดิสูงกว่าโง่
อะไรเฮ้ยไม่ได้บุกกูหรอกกูบอกเลยนะ
อะไรเล่า
อะไรมึง ตัวไหนก็เหมือนเดิม
นี่ไงโง่
รู้อยู่ อะไรเฮ้ย ได้บุกแค่นี้แหละได้บุกแค่นี้แหละ
มึงจะไปไหนได้อะ มึงก็ได้แค่นี้เหมือนกันนี่อ่ะ
นี่ไงโดนกูหลอกอ่ะโอ้โห
หลอกอะไร แต่บ้านกูเรียกส่งมั่ว
เลือเลย ครับ
หล่นอีกแล้วเนี่ย
โหลดอะไรเฮ้ย ปาดอะไรเล่นเป็นเปล่า ฮะ เล่นเป็นเปล่า
ชิว ยังได้บุกอยู่เลย หนูบอกให้บุกแค่นี้อ่ะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
โง่ โดนกูแล้วอ่ะ500มันลูกนึงอ่ะเข้าใจยังมึงโอนด้วยนะมึงโอนด้วยนะ
กูโอนอยู่แล้วครับไอ้กระจอก
ไม่เคยหวั่นอยู่แล้วมึงอย่าแผ่วนะมึงอย่าแผ่วนะเข้าใจอะ
กูไม่แผ่ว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 
อย่าเลื่อนะ
มึงก็เตรียมตัวไปแค่นั้นแหละรอเลย
เตรียมตัวอะไรกูนำอยู่กูนำอยู่
เอากูก็เอาคืนได้ไอ้กระจอก
กูก็ยิงต่อได้ไหมอ่ะ
ก็มาดิ
กูยิงต่อได้นะโอ๊ต
ทำไมอ่ะ นี่หรือเปล่า นี่เปล่าเขาเรียกที่ว่าช่องใหญ่ๆที่เขาพูดถึงกันอ่ะ
ฮะ ช่องอะไรมึงช่องอะไรเฮ้ย ช่องอะไร
ช่องโรนัลดิโญ่อะ
ก็แค่มะละกาเปล่าฮะ รั่วเลย อะไรเฮ้ยมุกเดิมๆ
อะไรเอ้ามาดิ <coughs> สบายอ่ะ
มันไม่มีอะไรเลยโอ๊ตมันไม่มีอะไรเลยกองหน้ามึงอะเหมือนเดิม เอาตัวไหนมาเหมือนเดิม สิฟีเนมินอลเหมือนเดิม
เดี๋ยวมึงก็รู้ ว่าของจริงมันเป็นยังไงไอ้กระจอก
กูอยากเจอของจริงอะกูไม่อยากเจอของปลอมเข้าใจอะ
กู ไอ
เข้าใจอะ
ของจริงทิงเกอร์เบลอ่ะ
มึงฟังกูนะ105กูให้2
โอเค ถือว่าน้อยไปสำหรับกูมึงอ่ะ กู300ให้3อ่ะ
เลื่อเลย ทำอะไรเฮ้ย กูให้ติดกองหน้า105มึงเลยอะเข้าใจอะ
ได้
กูไปแล้วเนี่ย
ไปไหนอะ
นี่ไง
ไม่ไปเหมือนที่เคย
แล้วกูคอร์สอย่างงี้ไง ท่าซ้ายโอ้โหมันเกือบโดนเม็ดสองมันเกือบโดนเม็ดสองมันผวานั่นโอ้โห
ล้ำหน้ากระจอกล้ำหน้า โอ้โหดูดิโอ้โหล้ำตัวแม่งไม่ดูเลยอ่ะ
มันผวามันผวาเว้ยท่าซ้ายรู้อยู่ดิสกายอ่ะ
ไม่มีอ่ะไม่มีไม่เคยอ่ะ
มึงอย่ากูบ้า
กูบ้าเหมือนกันมาว่ะ
ตายอะ
ไอ้จอก
รั่วเลยฟอร์เรียนอะไรมึง
มาดิมาดิ
เดี๋ยวใครมาอีกไปเติมอะไรมาเลอะเทอะเขาเปิดกันเรื่องแพ็คเนี่ยฮะ
เขาเปิดเต็ม มีแต่มึงไม่มีไง
โอ้โห
คนไม่มีก็พูดแบบนี้แหละ เนี่ย
ตัวมันกระจอก
โอ้โห
ยี่ ทำอะไรเฮ้ย รั่วเล่นอย่างเงี้ยเล่นอย่างงี้รั่วเลยนะ
อ้าว เนี่ยแล้วมึงทำอะไรได้เหมือนกันฮะ
กูนำอยู่โทษที
งั้นก็เปลี่ยนตัวเลย นี่ไง
เอ๊ะ มึงไปไหนมึง มึงไปไหนมึงมันหมดยุคแล้วตัวที่มึงเล่นน่ะ มันหมดแล้วหมดโควต้าแล้วหมดสต็อกแล้ว
ยังไม่หมดครับไอ้กระจอก
มึงเลี้ยงไปไหนอะฮะ กูถามว่ามึงจะเลี้ยงไปไหน
ไอ้เหี้ย
เขาเลี้ยงไปหน้าประตูไอ้มึงเลี้ยงกลับช่องอ่ะ กลับช่องอ่ะรั่วเลย โอ้วอลเกอร์หนักเลยอย่างเงี้ย
ลนนะ
มึงทำอะไร
อย่าลนนะครับ
เลือไปไหน เลือไปไหนวะมึง
ไอ้เหี้ย
ไอ้ควายเอ้ยรั่วมาก หักลกหักเล็กอะไรของมึงฮะ บ้าเปล่า มึงเจอลี่ฮาแลนด์อ่ะเดี๋ยวมึงได้โดนรัวๆเข้าใจอ่ะ
มึงก็มา
กูไม่เคยหวั่นแล้วเจอเบลลิงโกกูอีกอ่ะกูจัดให้เสมอ
มึงก็มาว่ะ
นั่นแหละเดี๋ยวโดนต่อโดนต่อกูเทวดาลงด้วยเบื้องบนน่ะ
เอากูทีไอ้กระจอก
นั่นแหละกูเอาแน่กูเอาแน่เว้ย
โดนลูกนี้ไอ้โง่
เสิร์ฟกูทีว่ะอยากโดนเตะมุมบ้างอะ ไปอะ เลือเลยรู้อยู่ มั่วไปหน่อยอะเนี่ย
เสียวแน่น
ไม่เสียวอะไรเลยไม่เสียวรู้อยู่แล้วมันทำไม่ได้อะ
ๆเสียวแน่น
บิลลิงโก ว้ามูดียูซี 1,000 บาทอยู่กับกูแล้วมึงอย่าหนีนะอย่าบิดนะ
ๆกูไม่ผิดหรอกไอ้โง่
ไอ้เหี้ย มึงตามไม่ทันแล้วเว้ยคือมึงตามไม่ทันแล้วกูไม่อุดด้วยกูลุกต่อเห็นนะลุกหนึ่งขีดต่อเหมือนเดิมกูไม่อุดด้วย
มึงต้องมาว่ะ
กูของแท้เว้ยเข้าใจอะของแท้มันอยู่นี่ไม่ต้องไปอุด2ขีดเลยแบบมึงหรอกเลอะเทอะ
เอามึงต้องมาว่ะ
ไปนะงั้นไปเล่นในแรงด้วยอุด2ขีดอะ
โอ้โห
เนี่ยของแท้อยู่นี่ มึงจะเอาเม็ด3อะเม็ด3,500เม็ด3,500นะ
มึงเอาไม่ได้ไง กูเอามึงเลย
มึงยิงให้ได้ก่อนบุกให้ได้ก่อนแบบตั้งเกมยังไม่ได้เลยตอนนี้เริ่มหนักแล้วอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ เนี่ยมีแต่จังหวะตะสวนอย่างเดียวเลยมันทำอะไรไม่ได้แล้วตั้งเกมเงียบเหงาอ่ะเงียบหงอยเลย มึงปาดไปดิมึงปาดไป นั่นแหละเหมือนเดิมรู้อยู่ อะไรเฮ้ยแผ่วแล้วเว้ยมันแผ่ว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 มากมันแผ่วมากโดนกูไปอ่ะโดนกูของแท้ไปอ่ะแม่งแผ่วแล้ว มึงกระชากอะไรเฮ้ยให้กูสอนเลี้ยงบอลมะดูคลิปกูได้เข้าใจอะ
ก็รู้ไอ้โง่
เลือเลย อะไรเฮ้ย เหมือนเดิม โอ้ฟ้าวเล่นโคตรแรงอ่ะเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมรู้อยู่ท่าตายเล่นอย่างงี้
โอ้โห
เหมือนเดิมครับผม นี่ไงมึง
อะไรอ่ะ ฮะ
โอ้ไซอะไรมาไซอะไรมามึงบ้าเปล่า ฮะมึงเปิดไซก้อยนะ
ใกล้ไงเออ
เลือเลย <laughs> มันตลกดีอะท่าตายเข้าใจอะ มันตลกอะมันกิ๊กกี้อะ กระจอกเดี๋ยวมึงโอนนะ พร้อมเพย์นะเคลียร์นะเบอร์นี้นะ มึงโอนมาพร้อมกับสลิปนะเคลียร์ป่ะเอ้า เอาท่านผู้ชมเอ้าไอ้มันหนีออกที่ขอท่านผู้ชมไอ้คนน่าเกลียดอ่ะคนน่าเกลียดดูดิท่านผู้ชมแม่งหนีเลย ของปลอมจัดเลยท่าทรายอ่ะโหโคตรน่าเกลียดอ่ะแม่งมาท้าผมทุกวันอ่ะเม็ดละ500พอโดนจริงแม่งหนีโอ้โหท้าจนผมรำคาญอ่ะแม่งพอโดนไปแม่งถึงกับหนีโอ้สภาพได้แค่นี้แม่งกระจอกว่ะนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคือแม่งของปลอมไม่ท่าตายรู้อยู่นะ เดี๋ยวผมไปละ